สวัสดีครับผมช่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พามาอัปเดตหน้างานให้รับชมครับผม เดี๋ยวผมพารับชมครับผม อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่บริเวณ ระเบียงหน้าบ้านครับผม ระเบียงหน้าบ้านความกว้างที่2เมตรคูณ3เมตรครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝ้ากันชื้นครับผม ครับ ถัดมาก็จะเป็นห้องโถงครับผม ห้องโถงความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ5เมตรครับผม จะมีฝ้าหลุมอยู่ในห้องโถง1หลุมครับผม อันนี้ช่างก็กำลังทำฝ้าอยู่ครับผม ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่1ครับผม ห้องนอนที่1ความกว้างอยู่ที่3เมตรคูณ3เมตร50ครับ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่2ครับผม ห้องนอนที่2ความกว้างอยู่ที่3เมตร50คูณ3ครับผม ถัดมาก็จะเป็นโซนห้องครัวกับห้องน้ำครับผม ห้องครัวความกว้างที่2เมตรคูณ4เมตรครับผม นี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับผม ความกว้างที่2เมตรคูณ2เมตรครับผม งานภายในก็จะประมาณนี้ครับผม ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บงานครับผม ทำฝ้าทาสีรองพื้นครับผม เดี๋ยวผมพารับชมพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านครับผม ส่วนสีที่ผมใช้เป็นสีของโฟร์ซีซั่นครับผม เดี๋ยวผมพารับชมพื้นที่บริเวณรอบๆบ้านครับผม อันนี้ก็จะเป็นงานบริเวณรอบๆบ้านครับผม อันนี้ก็จะเหลือเทปรับพื้นบริเวณรอบๆบ้านยังไม่ได้เทครับผม นี่ช่างก็กำลังทำฝ้าด้านหลังครับผม ครับส่วนงานระบบน้ำทิ้ง ผมก็ทำให้แล้วเสร็จครับผม พร้อมใช้งานและเข้าอยู่ได้เลยครับผม อันนี้จะเป็นงานระบบน้ำทิ้งครับผม ครับงานรอบๆบ้านก็จะประมาณนี้ครับผม ครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับผม กับทีมงานช่างหนึ่งวัชระรับเหมาก่อสร้างครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ